สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาพบกับรถขุดโคมัสุนะครับ PC สามสิบ mr หนึ่ง นะครับเป็นรถขุดท้ายสั้นนะครับ แท็กยางใบมีดดัด สวิงบูมปุ้งกี่หลังคานะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ สาม สูบ Direct Injection ปั๊มนิ้ว control น้ำมันนะครับกับรถสวยสภาพดีนะครับ ใช้งานได้เลยญี่ปุ่นแท้ๆนำเข้าโดยตรงไม่ผ่านการใช้งานในประเทศไทยนะครับ ตัวนี้น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัมครับ เครื่องยนต์แรงม้า ยี่สิบแปด แรงม้านะครับ ใช้งานดีรถสวยนะครับ พาไปดูนะครับ ก็ รถใช้งานดีนะครับ บุ้งกี่สวยๆนะครับ boom arm ยาวปกตินะครับ ตัวนี้น่าใช้เป็นรถท้ายสั้นนะครับ ท้ายสั้นใบมีดเดิมนะครับ แท็กยางนะครับ สามารถเปลี่ยนแท็กเหล็กได้นะครับ ครับช่วงล่างสวยมากนะครับ ช่วงล่างสวยจริงๆครับพาดูรอบคันนะครับ นะครับ เป็นรถขุดท้ายสั้นตระกูล เอ็ม อาร์ หนึ่ง ใช้งานดีครับ ญี่ปุ่นแท้สั่งนำเข้าจากเมืองโยโกฮาม่านะครับ ดูรอบคันก่อนเป็น control สั้นน้ำมันนะครับ ใครที่ต้องการรถขุดรุ่นนี้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ มาที่เจนแทรคเตอร์กาญจนบุรีนะครับ รถสวยสภาพดีครับใช้งานได้เลยทดลองรถได้ครับที่เจนแทรคเตอร์กาญจนบุรีนะครับ control สั้นนะครับ เฟรมเบาะดี เฟรม ดีไม่แตก นะครับ ครับตัวนี้ สี่พัน กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะครับ สี่พัน กว่าชั่วโมง สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ตัวเบาะเดิมจากญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวพามาดูเครื่องยนต์นะครับ จะเปิดฝากระโปรง นะฮะ เครื่องยนต์สามสูบนะครับ สาม ดี แปดสี่ อี นะครับ เครื่องยนต์สามสูบเครื่องดำนะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนโมเล่กับใบพัดลดความร้อนให้แล้ว แรงๆเดิมๆนะครับ ตัวนี้สวยๆนะครับ เครื่องยนต์สามสูบ นะครับสามสูบปกติปั๊มนิ้วครับ ตัวนี้ปั๊มนิ้ว ดูปั๊มปั๊มนิ้ว ทำงานไวครับ ถ้าเป็นรถรุ่นนี้ก็ทำงานไวเลยทำงานใช้งานดีไวสมบูรณ์น่าใช้นะครับ รถสายสั้นนะครับ กรองไฮดรอลิกเดิมนะครับ แล้วก็ถังน้ำมัน ดีเซล นะครับ พร้อมแบตเตอรี่ ครับผม ครับรถสวยสภาพดีนะครับคันนี้ใครต้องการนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสน บาทนะครับ เป็นรถขุดโคมัสุ PC สามสิบ เอ็ม อาร์ หนึ่ง ท้ายสั้น ใครต้องการรถรุ่นนี้นะครับ รถสวยๆสภาพดีๆนะครับไซส์ขนาด สามพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัมนะครับหรือประมาณ สาม ตัน ไซส์ สามสิบ ยี่สิบแปด แรงม้านะครับ ก็เข้ามาดูได้ที่เจนแทรคเตอร์กาญจนบุรีนะครับ เบอร์โทรทิ้งไว้ด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ก็ เข้ามาทดลองได้ครับ ต้องการแท็กเหล็กเป็นแท็กเหล็กได้นะครับ เรายินดีให้บริการทุกๆท่านนะครับทดลองรถได้นะครับ สวัสดีครับ สวยๆนะครับ จากโยโกฮาม่านะครับ เจนแทรคเตอร์กาญจนบุรี เบอร์โทรทิ้งไว้ด้านบนครับผม สวัสดีครับ